ถึงการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นการเข้าข่ายความผิดกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาตรา หนึ่งหนึ่งสาม และมาตรา หนึ่งหนึ่งหก สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ WakeUpThailand ทาง Voice ที วี เสิร์ฟอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่และแตกต่างกับเราทั้งสามคนนะครับ สวัสดีอาจารย์วิโรจน์ครับ
สวัสดีครับ น้องฟินครับ
สวัสดีพี่ชูวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับเมื่อวานนี้ข่าวข่าวเนี่ยเยอะไปหมดเนี่ยนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่มาขึ้นเราจะ
ครับผม
เราการเมืองเดี๋ยวเราพูดทีหลัง
อืม
วันนี้ข่าวฮอตเนี่ยนะฮะที่เป็นข่าวแรกที่เราจะนำมาพูดกันเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของ บริษัท True กับ ดี แท็ก ที่เขาควบรวมกัน
อืม
วันนี้แหมผมผมผมว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงไหนไหมฮะมันน่าสนใจตรงที่ว่าถ้า True กับ ดี แท็ก ควบรวมกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนอย่างเรา
อืม
หรือหรือหรือว่าคนอย่างเราจะได้รับผลกระทบยังไงแล้วแล้วคือที่อ่านข้อมูลคร่าวๆเนี่ยเขาตั้งใจไว้ว่าเขาจะมีการพัฒนา รูปแบบของการทำธุรกิจเพิ่มเติมด้วยนะฮะอาจารย์วิโรจน์พิชวัตรครับคือไม่ได้เน้นด้านนี้อย่างเดียวเขาจะไปในเรื่องของ
อืม นะฮะ
อาจจะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ขึ้นมาด้วย
คือคือ คือตามหลักการน่ะในตลาดนะฮะ การมีแข่งขันหลายรายเนี่ย มีผู้แข่งขันหลายรายย่อมเป็นประโยชน์กับผู้บริโภค
อืม อืม
ทีนี้ถ้ามันเกิดบริษัทอันดับสองอันดับสามรวมตัวกัน ใช่ไหมฮะ มันก็ส่งผลกระทบ ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคด้วย
ครับ
นะฮะ และที่สำคัญก็คือการเข้าไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ การไปสู่เวนเจอร์ใหม่ๆ รูปแบบธุรกิจใหม่ๆ ต้องยอมรับนะครับ เรายังไม่ได้ regulate นะ
อืม
ตอนนี้ที่เรา regulate อยู่มีแค่เรื่องของโทรศัพท์มือถือ ถูกไหม เรื่องคลื่นความถี่ที่กสทช.เขาดูแลอยู่
ถูกถูก
apart from that ไอ้พวกไอ้กิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่ๆเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันเกิดขึ้นเนี่ย เรายังไม่ได้มี regulate เลย
อืม
แต่โดยหัวใจของมันเนี่ยนะฮะ การที่อยู่ดีๆ มีผู้แข่งขันสามรายเหลือสองราย ย่อมไม่ดีแน่
อืม
สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นต่อจากนี้ก็คือว่าจะทำยังไงให้ รายอื่นๆ เข้ามามีบทบาท เปิดตลาดและก่อให้มีการแข่งขันมากขึ้น
อืม
เพราะในโลกเนี่ยยังมีบริษัทอเมริกันใช่ไหม พวก Verizon ก็มีใช่ไหมฮะ ในญี่ปุ่นก็มีในเกาหลีก็มี
ถูก
มีตัวโตๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับ
มีอีกหลายอีกหลายเจ้า
ทีนี้จะทำอย่างไรที่จะทำให้ เป็นการดึงดูดให้ตัวอื่นๆเนี่ยเข้ามาแข่งขันในตลาดมากขึ้น เพราะถ้าปล่อยให้มีการควบรวมกันไปแบบเนี้ย แนวโน้มก็คือจะไม่ค่อยเป็นผลบวกกับเราเท่าไหร่
ครับชื่อ
กับสองก็คือพอไปสู่กิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่ๆที่พูดตรงๆนะ คุณมีรัฐมนตรีดีอีที่วิ่งตามไม่ทันเรื่องพวกนี้ นะครับ มันก็จะนำไปสู่ปัญหาเรื่องของการผูกขาดและการเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ไม่ถูก regulate
อืม
และไม่คุ้มครองผู้บริโภคด้วย
ครับชื่อบริษัทใหม่เนี่ยชื่อว่า Citrin Global นะฮะจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะฮะ
อืม Citrin Global
Citrin Global ฮะมันจะเป็นรูปแบบว่าสองบริษัทเนี้ย
นะ merge รวมกัน
เขาตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาแล้วบริษัทใหม่เนี่ยก็แลกหุ้นกับทาง ดี แท็ก
เขาก็แลกหุ้นกัน swap หุ้นกัน
แล้วก็แลกทุนกับทาง
ใช่
True อ่า
อ่าแต่ว่าก็ merge ก็รวมกันนะฮะเป็นบริษัทแล้วก็จะเป็นเจ้าใหญ่ที่สุด
ครับ
อืม
ในโทรคมนาคม
แต่แต่แต่ใน
ในประเทศไทย
ไม่เขา
วงเล็บไว้ก่อนนะแต่ผลแต่ผลการกำไรนี่
แซงหน้า เอ เอส ไป
เอ เอส ยังกำไรกว่า
ยังกำไรไม่เขาเขา
ครับ
merge กันครั้งนี้หมายถึงว่า ดี แท็ก กับ True ยังอยู่ไหมฮะหรือว่า
ไม่อยู่แล้วก็จะเป็น
ไม่อยู่แล้วฮะ
merge กันเพื่อไป
บริษัทใหม่
เป็นบริษัทเดียว
ก็เป็นบริษัทใหม่
เพื่อไปตั้งบริษัทใหม่เลยอย่าง
อ่า
อ่าซีทินโกลบอลแต่ว่าเขาไม่ได้เพิ่มทุนอะไรเขาก็แลกหุ้น
นี้
อ่า
กัน
อืม
แลกแลกหุ้นสัดส่วน
คือมันไม่ใช่เรื่องของการ True ไปซื้อแบบที่ทีแรกเราเข้าใจว่าน่าจะออกมาเป็นแนวนั้นมันก็เป็นเรื่องของการที่ทุกคนเอา
ครับ ครับ
capital ของตัวเองที่มีอยู่ไปใส่ในบริษัทใหม่
คือ
อืม
วิถีธุรกิจแบบทุนนิยมและบริษัทบริษัทขนาดใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกันอย่างนี้แหละเพื่อ
อืม
อืม
จะได้มีผลกำไรมากขึ้นลดรายจ่ายลงใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพเสาที่มันมีสองเสาอยู่ในบริเวณเดียวกันก็จะเหลือเสาเดียวมันก็ลดรายจ่ายผลกำไรมันก็เพิ่มขึ้นแต่ว่ากับผู้บริโภคนี่คนละเรื่อง
อืม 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 อืม
ยิ่ง
คือ
ยิ่งแข่งน้อยรายเนี่ย คุณยิ่งผูกขาดเนี่ยนะ
อืม
คุณยิ่งผูกขาดคุณก็จะยิ่งกำไรมากขึ้นบริษัทก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
ผู้ถือหุ้นก็โอเค happy
เออ
อืม
แต่ว่าผู้บริโภคซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
จะได้รับผลกระทบไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในระยะยาวเพราะฉะนั้นมันจึงมีกฎหมายป้องกันการผูกขาดในทุกประเทศ
คือการมี ครับ ครับ
ทุนนิยมที่มีประสิทธิภาพจะมีกฎหมายป้องกันการผูกขาดหรือผู้มีอิทธิพลต่อตลาด
อ่าฮะ
อืม
กรณีแบบนี้เนี่ยโอเคคุณไม่ได้ผูกขาดเจ้าเดียวแต่มันก็มีแค่น้อยรายมาก
อืม
อืม
คือสองรายสองรายเนี่ยฮั้วกันก็จบแล้ว
อืม
อืม
ใช่ไหมคุณจะขึ้นเป็น
ใช่
ห้าพัน บาทต่อเดือนเงี้ย ใครจะทำอะไรคุณได้คุณมีสองอันฮั้วกันอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องของนี่แหละคือปกติแล้วคนที่กำกับนโยบายภาครัฐเนี่ยในกรณีของประเทศไทยคือกสทช.
ครับ
และ ดี อี เอส เนี่ยฮะ
อืม
จะต้องพยายามเอื้อให้เกิดการแข่งขันมากรายเข้าไว้และกระบวนการเอื้อเนี่ยโอกาสมันผ่านมาแล้วหลายครั้ง
อืม
การให้สัมปทาน สามจี สี่จี หรือให้สัมปทานคลื่นมือถือ แต่ละครั้งเนี่ยคุณไปตั้งราคาไว้สูงลิ่วเลย
อืม
อืม
ไม่เปิดโอกาสให้ บริษัทใหม่ๆต่างประเทศใหม่ๆเข้ามาได้คลื่น
ตัวใหม่ๆเข้ามา จำโมโนได้ไหมจำโมโน
และเกิด และเติบโต
โมโนจะร่วมมือกับซัมซุงนะนะตอนนั้นเนี่ยแต่มันเคาะดีดลูกคิดแล้วมันคงไม่ไหว
ไม่คุ้ม
เพราะว่าเป็นตัวใหม่เข้ามาเล่น
ใช่
แล้วต้องมาตั้งเสาใหม่หมด
คนคนที่เข้ามา
มัน
บริหารจัดการ
ใหม่เนี่ย
ค่อนข้างใหญ่
ใหม่หมด
หนึ่งค่าคลื่นสัมปทาน <coughs> จะต้องเท่าไหร่เงินก้อนนี้ยังไม่พอคุณต้องลงทุนในการปักเสาอีกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันไม่เอื้อให้กลุ่มใหญ่ๆเข้ามาละฮะกลุ่มใหม่ๆเข้ามา
อืม คือคือถ้าเป็นรูปแบบนี้ควบรวมกันจริงๆเนี่ยเอ่อทางบริษัทชื่อว่าอะไรเนี่ยเนี่ยชื่อบริษัทใหม่
ซิตรินโกลบอล
ซิทริน
Citrin Global เนี่ยจะมีลูกค้าอยู่ในมือเนี่ยประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมห้าสิบเอ็ด
ครับ
เอ่อเอไอเอสเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ประมาณ
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
ซึ่งมันจะกลายเป็นสองเจ้าใหญ่แล้วผมแค่รู้สึกว่าอย่างนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายเขา happy แล้วหมายความว่าเขาเขาแข่งแย่งกันไม่ไม่ไม่ต้องแข่งกันยาก
happy ฮะ happy วันนี้เนี่ยตลาดภาคเช้าเนี่ยนะฮะ
อืม
True เนี่ยคะแนนไอเขาเรียกอะไรราคาบวกไปสิบเปอร์เซ็นต์
บวกเลยไหม หุ้น
ดี แท็ก ก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่า เอ เอส ก็ขึ้น
ขึ้นเหมือนกัน
อืม
เอ เอส ก็ขึ้นเหมือนกัน
ที่ขึ้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าต่อไปมันจะ happy อ่า
ก็คู่แข่งน้อยรายไง
อ่า
ได้หมดได้ประโยชน์หมด
แล้วก็ยังมีคนวิเคราะห์ว่ามันจะมีการถ่ายเทตัวกลุ่มลูกค้าด้วย
คนไทยต่างหาก
นี่ผมผมดูราคาตอนนี้เนี่ย
อ่า
Advance เนี่ยขึ้นมาสิบบาท
อืม
สิบบาทก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
เออเปิดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ไม่
แต่ขึ้นขึ้นน้อยกว่าขึ้นขึ้นน้อยกว่า ดี แท็ก และ True
เปอร์เซ็นต์อะน้อยแต่ว่าราคาเพราะว่า Advance หุ้นมันราคาสูง
ใช่
อืม
อ่า
แต่ว่าก็ก็ยังไงเขาได้ประโยชน์หมดนะฮะ
ครับ
อืม
แต่ว่าผู้บริโภคปัญหาคือทรัพยากรมีจำกัดเนี่ยรายได้ไอ้ไอ้กำไรกำไรกำไรมันไปอยู่ที่ไหนโอเคคุณอาจจะ
อืม
win-win ก็ได้ถ้าเกิดคุณเติบโตไปด้วยกันใช่ไหมกับกับคนไทยแต่ว่ากรณีแบบนี้เนี่ยแต่ที่สำคัญคือเพราะมันเป็น
อืม
True ผมคิดว่า
ทำไมอ่ะ มันเป็นทูแล้วไงฮะ
True มันมันถือหุ้นใหญ่โดย ซี พี ไง
อ่าแล้ว
ผมว่าเนี่ยเป็นประเด็นที่คนไทยรู้สึกว่ามันน่ากลัวจังเลย
อืม มันจะเป็น
จะ บอกว่าเขาจะทำธุรกิจไม่ชอบอะไรเราไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ประเด็นคือว่าอาการผูกขาดแล้วการเติบโตของ ซี พี เนี่ยมันในรอบเจ็ดปีของประยุทธ์เนี่ยนะมันสยายอาณาจักรมหาศาล
อืม
โลตัสเทสโก้โลตัสกลายเป็นโลตัส
อืม
แมคโครเข้าไปครอง เข้าไปในกิจการของรถไฟฟ้าด้วยการ ใช้ไอ้สามสนามบิน
อืม
อืม
เข้าไป มหาศาลเลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย อาณาจักร ซี พี สยายปีกมหาศาล
นะมีเดี๋ยวไม่นับนะเดี๋ยวมีสิบห้าไร่อีก
Airport Link ที่ต้องจ่ายรฟทก่อนก็ได้ผ่อน
เดี๋ยวมีสิบห้าไร่อีกใช่ไหมตรงมักกะสันไหม
อืม
ได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้วใช่ไหมฮะ
ได้ไปแล้วสามสนามบินได้ไปแล้ว ไอ้ไอ้ที่ Airport Link เนี่ยที่จะต้องจ่ายเงินก้อน
อ่า
เชื่อมเนี่ย
ให้กับรฟทเนี่ยเมื่อเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ชะลอเป็นสิบเดือนไอ้สิบปี
เขาชะลอไปเนี่ย อ่าเขาบอกมีปัญหาโควิดอืม
ผ่อนสิบปี อ่าแม้ว่าจะจะให้ดอกกับรัฐก็ตามแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมัน คือเนื่องจาก ซี พี เนี่ยมันใกล้บ้าน หมายถึงก็เซเว่นมันใกล้บ้านอ่ะคนมันผูกพันไม่ใช่ผูกพันเขาเรียกว่าอะไร
อืม
มันมัน
เจอมันทุกวันอ่ะ
มันใกล้ตัวเราอะ
อืม
มันรู้สึกว่าโอ้โห
เรารู้สึกอืม
ซี พี มันเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามันก็เลยเป็นความน่ากลัว
คำถามต่อมาก็คือว่าถ้าพี่ชูวัฒน์ตั้งคำถามแบบนี้น่ากลัวอาจารย์วิโรจน์ฮะ
อืม
กสทชเองเนี่ยจะต้องมามีบทบาทอย่างสำคัญในครั้งนี้ เอ
มีบ่ทบาทอะไรฮะ
อ อ้าวก็เขาเขาเป็นคนควบคุมตลาดนี้เนี่ยเขา
ฮะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่ามันมา
ถ้ามันมี
เดี๋ยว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 
มันเป็น
ถามก่อน
มันเกินร้อยละสิบเนี่ยเขาเขามีโอกาสเขามีอำนาจที่จะดู
ที่ ที่ ที่ผ่านมาที่ผ่านมาเขาทำอะไรบ้างอะฮะ ที่ผ่านมารู้สึกผมว่ามีหน้าที่สองอย่างนะ หนึ่งคือไล่เก็บตังค์สองคือไล่เล่นสื่อ ก็เห็นทำอยู่สองอย่างนี่แหละฮะ
อืม
เราเคยเห็นเขาทำอะไรคุ้มครองผู้บริโภคไหมฮะ หรือมี guideline ที่ชัดเจนว่ากิจกรรมแบบไหนรับได้รับไม่ได้ตลอด
คือ
หกเจ็ด ปีที่อยู่ภายใต้พลเอกประยุทธ์มีการออกมาตรการต่างๆที่จะคุ้มครอง
ครับ
สิทธิของผู้บริโภคเปิดให้เกิดการแข่งขันถูกไหมฮะทำให้ สื่อดิจิทัลต่างๆเนี่ยนะครับมีมูลค่ามีคุณค่าต่อการใช้ชีวิตต่อการทำธุรกิจของประชาชนมากน้อยแค่ไหน ยังไม่เคยเห็นนะครับ
อืมทีวีดิจิตอลตอนนี้ก็เหนื่อยอยู่
ทีนี้จะคาดหวังอะไรอ่ะ จะคาดหวังอะไร
เขาก็บอกไงการพยายามดึงคลื่นมาประมูลไงเป็นประโยชน์ ต่อ
เพื่อเพื่อต่อรัฐ
เพื่อเอ่อ
ต่อรัฐเงินเข้ารัฐ
ให้ประเทศไทยมีสามจี สี่จี ห้าจี ใช้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะพูดอย่างนั้นแหละแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเอ่อ มันป้องกันในปัญหาเรื่องเชิงโครงสร้างระยะยาวหรือเปล่าเช่นการแข่งขันน้อยราย
ถูกอืม
และการแข่งขันมากรายจะดีกว่าไหมในแง่ของการพัฒนาเทคโนโลยีการแข่งขันหรือการถีบตัว
อืม อืม
แต่ทั้งหมดนี้มันก็มีเหตุผลของมันแต่แต่ละฝ่ายอะฮะ
ครับ
True ดี แท็ก เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะเป็นบริษัทที่แข่งขันในตลาดเอเชียได้
ครับ
เออจะไปลงทุนในสิงคโปร์อะไรก็ราคาก็คุยกันไปอะฮะ
ครับอ๋อเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเขาจะไปลงทุนต่างประเทศไอ้เจ้าบริษัทใหม่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วจะไปอ่าโอเคลงทุนต่างประเทศอีก
แต่ยุคนี้มันขายไม่ได้ในแง่ที่ว่ามันเป็นบริษัทไทยอะไรเงี้ยนะเพราะว่าจริงๆเทเลนอร์มันก็ไม่ใช่ไทยอยู่แล้ว
อืม อืม
มันก็มาร่วมกับ True แล้ว เอ เอส มันก็เป็นไทยไปแล้ว
ครับ
อืม
เพราะว่า InTouch ถือหุ้น เอเอสใหญ่
ขายไปแล้ว แล้วก็กราฟมาซื้อไปแล้ว
ใช่
ครับครับก็ก็เทเลนอร์จริงๆเขาก็มีหลายตลาดอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะฮะผมผมคิดว่าคงร่วมมือกันแล้วเราไปลงทุนต่างประเทศแล้วกลับมาลงทุนที่ไทยต่อเพิ่มเติมโอเคนี่ก็คือประเด็นเรื่องของ Citrin Global นะครับบริษัทใหม่ที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างเอ่อ ดี แท็ก แล้วก็ True เอ่อเห็นตามข่าวล่าสุดเหมือนกสทชเนี่ยกำลังเรียกมาคุยนะฮะทั้งตัว ดี แท็ก และน่าจะเป็นวันนี้ไหม
ต้องคุยอยู่แล้ว
คุณคุณ
แล้วก็
เพราะมัน
คุณ
True น่าจะเป็น
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พรุ่งนี้อืม
มันมีผลร้อยละเกินละร้อยร้อยละสิบซึ่งมันผิดกฎไม่ใช่ผิดกฎหมายมันต้องได้รับการอนุมัติจากกสทช
ซึ่งซึ่ง
พี่พี่พี่คิดว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้คุยเหรอฮะ กับ key person ต่างๆขอคำแนะนำต่างๆว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้
โอ้ย ข่าว
แม่
ข่าว True ดี แท็ก มันมันพูดกันมาปีกว่าละ
อ่า
อืม
ว่าจะรวมกัน
อืม
มันพูดกันมาปีกว่าละหุ้นมันขึ้นขึ้นลงลงปล่อยข่าวทีหุ้นก็ขึ้นทีอะไรเงี้ยมันขึ้นมาปีกว่ามัน
อืม
ไม่ได้ผิดคาดอะไร
ช่องกฎหมายเขาคงศึกษามาอย่างดีแล้ว
อ่าแล้ว แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าที่ไม่ได้เกี่ยวกับกิจการโทรคมนาคมเลยนะ ซี พี ก็รอดมาได้นะฮะกรณีซื้อแมคโครกรณีซื้อโลตัสเนี่ย
โลอ่าโลตัสนะ
อืม
ก็รอดมาได้นะฮะ
อืม
รอดมาท่ามกลางความงงงุนงงสงสัยว่าไล่กฎหมายตัวนี้มันจะมีไว้ทำไม
คือถ้าเป็นเมืองนอกกรณีอย่างนี้มันจะอย่างพูดง่ายอย่างสหรัฐอเมริกา
คุณโดนทุบอยู่แล้ว
พอผมผมจำได้ว่าเหมือนเหมือนแบบเขาต้องให้บริษัทมันขายบริษัทย่อยอะไรของเขา
เขาจะบังคับ บังคับ
ใช่
ประมาณใช่ไหม
ให้แตกบริษัท
อ่า
อืม
กรณีมีผลผูกขาดเนี่ยเขาจะบังคับให้แตกบริษัท
ฮะ
บริษัทน้ำมันเนี่ยเป็นบริษัทแรกๆเลยในในบริษัทใหญ่ในธุรกิจโลกที่เขาบังคับให้แตกบริษัท
แตกบริษัทออกมา
แล้วก็ทำให้กิจการพลังงานในอเมริกามันเติบโตมหาศาลเลยเพราะมันมีคู่แข่งมากราย
นะแต่บ้านเราเนี่ยผมเข้าใจว่าการมองทุนนิยมการแค่มองว่ามีเซเว่นอยู่ในทุกซอกซอยหนึ่งซอยอาจจะมีหลายๆอันเนี่ยคือทุนนิยมเป็นสิ่งที่ทำได้ถูกไหมฮะแต่ในด้านกลับกันเนี่ยในโลกตะวันตกหรือว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วสิ่งที่ให้ความสำคัญยิ่งกว่า
อืมอืม ครับ อืม
คือการลงทุนการแข่งขันเนี่ย มันจะต้องมีเป้าหมายว่าประชาชนมีสิทธิ์เลือกและได้ประโยชน์
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะต้องบอกกันว่าโอเคคุณจะต้องปล่อยให้มีการแข่งขันหลายรายมากขึ้นเรื่อยๆเพราะนั่นน่ะแหละจะเป็นตัวที่นำไปทำให้ทุนนิยมเนี่ยมันมีประสิทธิภาพ
อืม
ใช่ไหมแข่งขันได้มีนวัตกรรมเพื่อแข่งขันและที่สำคัญลูกค้าสามารถได้ประโยชน์จากการแข่งขันทางราคาแต่บ้านเราไอ้ทุนนิยมที่เป็นอยู่เนี่ยผมขอเรียกมันว่าทุนนิยมสามานนะฮะ
ครับ
แบบที่พวกคุณด่าๆกันเนี่ยเนี่ยแหละครับของจริงฮะ ไม่ผูกขาดกันไปเรื่อยๆและอ้างว่านี่คือสิ่งปกติที่ควรจะทำได้ซึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกยอมรับในทางสากลนะ
อืมอืมนี่นี่เราคุยเรา
ถูกไหมเพราะประโยชน์ประโยชน์ประชาชนมันอยู่ตรงไหนตรงนี้
ครับ
คือคือเรื่องแบบนี้นะในทางการเมืองเนี่ยคุณต้องย้อนกลับไปก่อนสมัยช่วงที่สมัยคุณทักษิณ
ครับ
ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งแบบถล่มทลาย
อืม
คุณกล่าวหาคุณทักษิณอะไรเนี่ยนะกล่าวหาผิดผิดถูกถูกเลวร้ายทุนสามานผูกขาดพยายามจะนู่นพยายามจะนี่ทั้งหมดเนี่ยมันมาเกิด
อ่า
เกิด
ในยุคนี้หมดเลย
ใช่
อืมอืม
ใช่
ไอ้สิ่งดีๆมันไม่เคยเกิดนะสิ่งดีๆที่คุณทักษิณทำเนี่ยมันถูก
จำได้ไหมทุนสามาน
อืม
หายไปเลยมันถูกทำลายไปและไอ้สิ่งเลวๆที่คุณทักษิณไม่ได้ทำแต่ถูกกล่าวหาว่าทำ
อืม
ใช่ไหม
คือมันมีไอเดียของเขาอยู่แล้ว
เนี่ย เนี่ยดูดิ
แล้วมันมาเกิดหมดเลยในยุคนี้
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ฮะอ่าเผด็จการรัฐสภาคุณว่าเป็นไหม นี่มันเป็นทั้งสวเป็นทั้งอะไรใช่ไหมถามว่าครอบงำองค์กรอิสระเป็นไหมฮะ
โอ้โห โหวตเป็นเสียงเดียวกันหมด อ่า
เป็น
อ่า
นะฮะตอนนี้มันดิ้นอีกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เดี๋ยวระบอบทักษิณจะกลับเข้ามาโทษนะครับสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ผู้สิไม่ได้เขียนนะฮะ
ครับ
พวกท่านละฮะเขียนฮะ
ถูกถูก
แต่แพ้แล้วอย่างโง่ฮะ โดยเฉพาะพรรคบางพรรคเนี่ยครับ ออกมาดิ้นกันใหญ่ฮะ
เข้าใจผมกำลังนึกถึงธุรกิจสายการบินนะเพราะว่าตอนนั้นคุณทักษิณเนี่ยโดนหนัก ทั้งในเรื่องของทั้งในเรื่องของไอ้
เรื่องกรณีแอร์เอเชีย
tele tele telecommunication ตรงนี้ก็โดน
ฮะ
สายการบินตอนนั้นก็โดน
แต่สายการบินนั้นผมว่าฟังแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
อืม
คือเดี๋ยวนะ
เออ
เอาให้ชัดนะสมัยสมัยที่เรามีรัฐบาลประชาธิปไตยไม่ต้องพูดถึงทักษิณก็ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราทั้งหมดเพื่อจะโยงไปที่คุณทักษิณไม่ใช่เรากำลังพูดถึงรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆสิ่งที่สายการบินทำเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
คุณทักษิณทำอะไรคือเอาแอร์เอเชียเข้ามา
อืม
ใช่
ใครๆก็บินได้หลังจากนั้นเกิดสายการบินเต็มไปหมดเลย
อืม
ราคาแม่งลด
ผู้บริโภคนี่ได้ประโยชน์มหาศาล
ลดมหาศาลใช่ฮะ
โลกทัศน์เปิดมหาศาลคนได้เดินทาง
เนี่ยฮะ และนี่คือตัวอย่างของสิ่งเรียกว่าทุนนิยมที่มันนำไปสู่การแข่งขันและทำให้ประชาชนได้ประโยชน์
อืม จากคนที่ไม่เคยนั่งเครื่องบินเขามีสิทธิ์ได้นั่งเครื่องบินจาก
ครับ
ใช่
ราคาเป็นหลัก
ใช่
อาจารย์
พันเหลือหลัก
อ่ะ
พิษเนี่ยบอกเนี่ย
ร้อย
เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะบริษัทโทรศัพท์เนี่ยนะมันผูกขาดโดยรัฐวิสาหกิจ
อ่า อืม
กว่าจะขอสายโทรศัพท์เส้นหนึ่งคุณใช้เวลาสามปี
อืม
ด้วยเงินมหาศาล
อืม
แล้วเผลอๆยังไม่ได้ด้วยสามปี
เป็นหลักแสนนะถ้ายุคนั้นน่ะ
เนอะโอ้ผมไม่ทันอ่า
เบอร์โทรศัพท์ใครได้นี่เท่มากข้างบ้านต้องวิ่งมารับ
ฮะฮะ
ต้องบอกว่าใช้หมู่ใช้แบบสิบบ้านอ่ะวิ่งมารับที่บ้านผมอะไรเงี้ย
ของวิ่งมาบ้าน โทรบ้านนี้บ้านเดียวอ่า
เออคือเพราะฉะนั้นแล้วพอมันเริ่มเปิดตลาดโทรคมนาคมเนี่ยคุณคิดดูเราทันโลก โทรคมนาคมประเทศไทยทันโลกเนี่ยเพราะมันเปิดตลาดให้
อืม
อืม
คนอื่นๆมาลงทุนมาทำกิจการแข่งได้ เหมือนกันฮะอันเนี้ยมันถอยหลังไปเหลือแค่สองเจ้า
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งมันจะเหลือเจ้าเดียวหรือเปล่า
อืม อืม
เออแต่ว่าเราพูดกันเนี่ยแสดงว่าเราเห็นไปทิศทางเดียวว่าน่าจะโอเคเขาน่าจะควบรวมได้ไม่มีปัญหาถึงแม้ว่า
ไอ้ควบรวมบอกควบรวมได้
ไม่มีบริษัท
ถึงแม้ว่ากส
แต่ถามว่าประโยชน์จะ
เขาไม่ได้มีปัญหา
ทชยังไม่ยัง
เป็นไง
ฮะ
ไม่ได้อนุมัติมา
ฮะ
ครับอ่ะคุณผู้ชมครับนี่เป็นเอ่อเป็นข่าวที่เรานำมาเสนอวันนี้นะฮะก็ จำชื่อนี้ไว้ดีๆฮะ Citrin Global
แต่ซิทรินยากไปหน่อยไหมคนมันเรียกยากอ่ะพวกกล้ำอ่ะ เขาอาจจะชื่อแบรนด์ใหม่มั้ง
ฮะ
ภาษาอังกฤษเขาสะกดยังไงเนี่ยนะฮะ
ซิตรินซีตริน
หมายหมายถึงว่า ถือหุ้นใหญ่โดยซิทรินแล้วก็จะมีแบรนด์อีกแบบหนึ่งเหมือน เอ เอสก็เป็นแบรนด์
อ๋อจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะอ่า
ของ Advance อืม
น่าจะเป็นชื่อบริษัทแต่ชื่อไว้ขายเนี่ยน่าจะง่ายกว่า
อันนี้เป็นชื่ออ่า ครับ
อืม Two Track อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ ก็ <laughs> ทูทรัคนะฮะก็เดี๋ยวรอดูฮะกสทช.น่าจะมีความเห็นออกมานะฮะคุณผู้ชมเราไปกันที่อีกเรื่องหนึ่งฮะประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะคือยุโรปเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขากำลังออกมาประท้วงกันหนัก นี่เราเปลี่ยนอารมณ์เลยนะฮะเปลี่ยนอารมณ์มาที่เรื่องของโรคระบาดโควิด คือ ของประเทศไทยเราตอนนี้บรรยากาศมันดูแจ่มใสนะมันดูแบบประเทศเราเริ่มเปิดคนออกมาชื่นชมเมื่อวานนี้หอการค้าออกมาขอบคุณประยุทธ์ใช่ไหม
เจ็ดพันต้น
แต่ของยุโรปมันตรงกันข้ามนะมันโรคระบาดมันอย่างที่เยอรมันเท่าไหร่ที่ชูวัฒน์บอก เจ็ดพัน ใช่ไหม
ห้าหมื่นแล้ว
ห้าหมื่นต่อวัน
ติดเชื้อรายวัน
ห้าหมื่นต่อวันใช่ไหมฮะ เยอรมันนี่หนักมาก
ออสเตรียประมาณนี้เลยห้าหมื่นฝรั่งเศสก็ขึ้นมาละ
ครับ ครับ
อังกฤษก็ห้าหมื่นฮะ
อังกฤษก็ห้าหมื่นเอ่อเนเธอร์แลนด์เนี่ยอยู่ที่หลัก สองหมื่น ต่อวันนะฮะเอ่อพอยก็คือว่าประเทศต่างๆเหล่านี้เขาต้องการจะควบคุมโดยรัฐบาลเขาต้องการจะควบคุมสถานการณ์
อืม
นะฮะเอ่อประเด็นคือประชาชน
นะ
ไม่เอา
ไม่พอใจพูดง่ายคือรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายของการล็อกดาวน์นะครับและทำให้ประชาชนในประเทศเหล่านี้เนี่ยรู้สึกไม่พอใจโดยที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับก็ยังคงมีความรุนแรงนะต่อเนื่องเป็นคืนที่สองโดยการประท้วงขยายวงเนี่ยขยายไปในหลายเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นรอตเทอร์ดัมเฮกโกรนิงเกน
ไม่พอใจประท้วงเลย ครับ อืม
เอนสโคเดและก็เลวาเดนนะครับและที่เฮกเนี่ยผู้ประท้วงก็เอาจักรยานกล่องกระดาษสิ่งของต่างๆมาเผากันกลางสี่แยกนะฮะเพื่อต่อต้านมาตรการบางส่วนเป็นเวลาสามสัปดาห์ที่มาตรการ
ฮะ
ที่รัฐเพิ่งประกาศไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
และในหลายเมืองผู้ประท้วงก็ออกมาเดินขบวนแล้วก็ปาหินจุดไฟเผาสิ่งของนะทำให้ตำรวจปราบจลาจลต้องออกมาสลายมีการใช้ม้าสุนัขกระบองนะครับเจ้าที่ประกาศสั่งฉุกเฉินและมีผู้ถูกจับกุมอย่างน้อยเจ็ดคนมีผู้ประท้วงบาดเจ็บสามรายขณะที่มีตำรวจบาดเจ็บอย่างน้อยห้ารายนะ แล้วก็ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนเธอร์แลนด์ก็มียอดผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นอย่างมากมาอยู่ที่หลัก สองหมื่น ต่อวัน
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งรัฐบาลเนี่ยนะฮะสิ่งที่เขาประกาศและทำให้คนไม่พอใจเนี่ยนะฮะก็คือการจำกัดเข้าใช้สถานที่ต่างๆสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน มีการนำมาตรการล็อกดาวน์บางส่วนเนี่ยในบางพื้นที่กลับมาใช้โดยมีคำสั่งปิดร้านอาหารร้านค้าและสถานที่ออกกำลังกายอย่างน้อยสามสัปดาห์ ซึ่งนับเป็นประเทศแรกในยุโรปตะวันตกนะฮะที่นำเอามาตรการล็อกดาวน์แบบนี้มาใช้ครั้งหนึ่งล็อกแค่นี้เขาเดือดกันแล้วนะฮะ
อืม ครับ
บ้านเรานี่ล็อกให้เหี่ยวแห้งตายไปเนี่ย ก็
คือปัญหาคือมันมันเขาล็อกมาหลายระลอกแล้วไงแต่ว่าเขาเนี่ยล็อกโดยมีเงินเยียวยานะ
ก็ ก็ไม่เป็นไรฮะ อืม
ครับ
อ่า
เขายังไม่ยอมเลย
เยียวยาเยอะฮะเยอะอยู่
ของบ้านเราเนี่ยนะฮะล็อกแล้วล็อกอีกไม่มีเงินเยียวยาเลยคือเงินเยียวยาที่อย่างนั้นอย่าเรียกว่าเยียวยานะเราไม่นับนะ
อืม แต่แต่ อ่า
คิดดูอ่ะ
นะผมคิดว่าประเด็นปัญหาตรงนี้เนี่ยมันใจกลางมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรื่องล็อกหรอกพี่มันเป็นเรื่องที่ว่ามาตรการการไม่ให้คนที่เขาไม่ได้ฉีดอะไปใช้บริการสาธารณะหรือเข้าไปทำกิจกรรมบางอย่างต่างหากซึ่งมันโดนใจคนน่ะ
อืม อืมอืม
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ถูกไหม
ว่าจะเขาจะฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้
อ่าแต่ทีนี้พอรัฐบาลมาบอกว่าเฮ้ยถ้าเองไม่ได้ฉีดทำนู่นทำนี่ไม่ได้ปั๊บอันนี้ผมคิดว่ามันโดนใจคนน่ะ
อืมอืม
หนักกว่า
อ่า
นะฮะ
ครับ
ซึ่งหลายประเทศเขาจะเริ่มนโยบายในการบังคับฉีดวัคซีนแล้วนะในยุโรปบางประเทศเนี่ยนอกจากเรื่องของมาตรการห้ามต้องมีวัคซีนพาสเข้ามาตามร้านค้าแล้วเนี่ยนะซึ่งคนไม่พอใจเนี่ยเขาจะเริ่มบังคับด้วยให้ฉีดวัคซีน
อืม โอ
ซึ่งอันนี้ก็ยังก็จะเป็นปัญหาเยอะ
้
ครับ
อืม
คือต่างกับบ้านเรานะฮะบ้านเราเนี่ยเรื่องของการไม่ยอมฉีดวัคซีนมีน้อยมาก
อ่า
มีน้อยมีน้อยนะครับบ้าน
บ้านเราเนี่ยไอ้ไม่อยากฉีดแต่ไม่มีแต่ไอ้ประเภทว่าไม่อยากฉีดของห่วยๆและอยากได้ของดีๆเนี่ยมี
ครับ ครับ
นะฮะแต่เราก็เอาที่เรามีเอาไปให้พม่าในขณะเดียวกันก็มากระพือข่าวในบ้านเราว่ามีพวก hardcore ไม่ยอมฉีดแล้วก็จะใช้มาตรการการจำกัดสิทธิ์แบบนี้อีกทุเรศชิบเป๋งเลยว่ะ
คือบ้านเรามันตรงกันข้ามนะ
เกิดมาไม่เคยเจอนะฮะ
อ้าว ไหนๆพูดถึงบ้านเราแล้วฮะวันนี้ผู้ติดเชื้อบ้านเราเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด รายนะครับ แล้วก็ยังคงมาจากเรือนจำอยู่นะฮะห้าร้อยห้าสิบสาม รายนี่คือรวมไปแล้วใน หกพันสี่ร้อยยี่สิบแปดราย
เรือนจำเนี่ยเยอะมากถ้าตอนแพร่ระบาด สองหมื่น กว่าจำได้ไหม
อืม
อืม
ต่อวันเนี่ยเออเดี๋ยวนี้มัน
เดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้ตัวเลขของวันที่สิบกันยายนนะฮะขออภัยอืมเขาบอก
สิบกันยาเลยเหรอ
ใช่อันนี้คือเขา
อืม
เอออ่ะดูตัวเลขตอนนี้นะฮะ
ขึ้นมาของวันที่สิบกันยายน อ่า
ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยเล็กน้อยร้อยกว่าร้อยกว่า
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยติดเชื้อต่อวันอยู่ที่ หกพัน กว่าหรือ เจ็ดพัน เนี่ยนะฮะติดเชื้อนะต่อวัน
อืม
เจ็ดพัน กว่าเป็นในเรือนจำเจ็ดร้อย
อืม
อืม
เรือนจำเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะของผู้ติดเชื้อทั้งประเทศ
ถูก ถูกเยอะมากเนี่ยนี่ผมดู
โอ้โห เลยเลยเลยทำให้ไม่ค่อยแน่ใจว่าที่ติดอยู่ข้างนอกเนี่ยตัวเลขมันสะท้อนความเป็นจริงแค่ไหน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาที่ต่างประเทศนิดนึงนะฮะกรณีจากเนเธอร์แลนด์และมีเบลเยียมนะครับเบลเยียมก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือคนออกมาต่อต้านที่กรุงบรัสเซลส์เพราะว่ามีการออกมาตรการจำกัดสิทธิ์ของกลุ่มคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน
ครับเชิญฮะอาจารย์
เพราะรัฐบาลประกาศใช้โควิดพาสใบรับรองการฉีดวัคซีนครบโดส และห้ามคนที่ไม่ได้ฉีดเข้าสถานที่ต่างๆเช่นร้านอาหารบาร์อันนี้คนก็ไม่โอเค
ครับ ครับที่บรัสเซลส์เนี่ยมีการใช้ water cannon คือไอ้ปืนปืนปืนน้ำเนี่ยนะฮะปืนฉีดน้ำเนี่ยยิงใส่เลยนะฮะ เอ่อเพื่อที่จะจำกัดผู้ชุมนุมประท้วงแล้วก็มีการใช้ tear gas ด้วยนะครับอันนี้เปิดใน บี บี ซีเลย
ส่วนที่ออสเตรียนะฮะประชาชนหลายหมื่นก็ออกมาประท้วงที่เวียนนาหลังจากรัฐบาลประกาศล็อกดาวน์รอบใหม่นะครับแล้วก็จะมีบังคับใช้กฎหมายบังคับในเดือน กุมภาพันธ์หกสิบ และมีแผนจะบังคับใช้กฎหมายนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งจะทำให้ออสเตรียกลายเป็นประเทศยุโรปแรกที่กำหนดให้
บังคับฉีดวัคซีน
วัคซีนเนี่ยกลายเป็นข้อกำหนดทางกฎหมายนะครับส่วนที่อิตาลีมี สองถึงสามพัน คนรวมตัวกันที่สนามแข่งม้าโรงละคร
ครับ
นะครับ ในกรุงโรมนะเพื่อคัดค้านกรณี Green Pass ตามสถานที่ต่างๆนะครับอย่างสถานที่ทำงานระบบขนส่งมวลชนส่วนที่โครเอเชียประชาชนหลักหลายพันคนเดินขบวนในกรุงซาเกร็บแสดงความโกรธต่อการฉีดวัคซีนภาคบังคับให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐนะ
ครับนี่อาจารย์วิโรจน์พิชวัฒน์นะ คนที่นั้นเขาประท้วงเนี่ยอย่างที่เบลเยียมเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าเขาประท้วงเพราะว่าทางภาครัฐเนี่ยมีกฎว่าอย่างเช่นให้ work from home หรือจะต้องมีการตรวจ testing ก่อนที่จะไปไนท์คลับแล้วไปเต้นแบบไม่ใส่หน้ากาก
ครับ
อืม
คือไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยเขาประท้วงกันแล้ว คือของไทยเราเนี่ยไนท์คลับเรายังไม่ได้เปิดนะฮะ
อืม
อันนี้เขาประท้วงกันเพราะว่าเขาจะไปเต้นแล้วเขาไม่ใส่หน้ากากแต่ทำไมเขาต้องไปตรวจก่อน
นะ อ่า ของเรานี่เต้นเต้นแบบจะขอใส่หน้ากากด้วยฉีดวัคซีนแล้วด้วยจะ
ก็
ของเรา
ขอเขาไปเต้นยังไม่ได้เลย
ของของเราไม่ต้องเต้นนะขอแค่เปิดไนท์คลับขอแค่เปิดไนท์คลับเอากี่โมงก็ได้
ไม่เด็กไทยเป็นเด็กดี
เออ
คนไทย
ขอแค่
เด็กไทย
เป็นเด็กดี
ธันวาคมนี้เปิดก่อน
เด็กดี คุณก็เลยถูกกดหัวมากขึ้นเรื่อยๆไงนี่พูดตรง
คนไทยเป็นเด็กดี
ครับโอ้นี่ผมอ่านแล้วผมตกใจเลย
ฮะแต่ว่าในแง่ของรัฐเนี่ยมันก็จัดการยากนะกับยุโรปเนี่ยคุณจะจัดการยังไงใช่
นะ
ใช่
ไหมเพราะว่าการ
อืม
อืม
แพร่ระบาดมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าการแพร่ระบาดสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยมันจะมันจะไม่มีผลอาการหนักเลยหรือป่วยแต่ว่าคนฉีดวัคซีนมันน้อยแล้วมันติดเพดานแล้วคือเขาดันยังไงก็ดันตัวเลขการฉีดวัคซีนให้ครบโดสเนี่ย
ใช่ อืม
ดันไปได้ไม่ไกล
อืม
ต่างจากญี่ปุ่นนะ
ทำไมฮะญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนี่อยู่ดีตัวเลขโควิดหายเกลี้ยงเลย
อ้าวมันไม่ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นเหรอตอนนี้ลดลงแล้ว
ก่อนโอลิมปิกเนี่ยติดกัน สี่หมื่น ต่อวัน
อ่า
วันนี้เหลือสองร้อย
ญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเราไม่มีผู้เสียชีวิตมา
เขาฉีดช้ากว่าเรานะ
นานแล้วนะ อ่า
อืม
เขาฉีดช้ากว่าเราแต่ภายในห้าเดือนเขาเนี่ยพรวดไป
พี่แต่เขาฉีดของดีไง
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่เขาฉีดของดีนะฮะ
ไฟเซอร์
อ่า
อืม
มันมีอะไรบางอย่างเนี่ยนักวิทยาศาสตร์กำลังหาเหตุผลว่าอะไรทำให้ญี่ปุ่นถึงแพร่ระบาดได้น้อยลงฮวบขนาดนั้น
ผมผมว่าญี่ปุ่นวินัยมันสูงพี่
วินัย
ครับ
คนมันวินัยสูง
สูงปิดประเทศไม่ให้คนต่างชาติเดินด้วยใช่ไหมอ่า
เมืองเขาแออัดนะแต่ว่าเขาใส่หน้ากากหนึ่งเขาใส่หน้ากากสองก็คือเขาฉีดเร็วฉีดพร้อมกันฉีดพรึบเลย
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของเอ่อ คนฉีดร่วมมือกันเยอะ
อืมอืมนะครับน่าน่าสนใจนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมว่าเราประเด็นพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้ที่หอการค้าเดี๋ยวเรายกไปพูดคุยเบรกหน้าดีกว่าเต็มๆนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับ
น้ำพริกคางกุ้งแซ่มลืม น้ำพริกรสชาติจัดจ้าน คางกุ้งเต็มๆ รับประกันความแซ่บแบบพ่นไฟ จากแขกคำผกา จะกินเล่น ๆ หรือจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยจนแซ่มลืม ราคากระปุกละ เก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นความแซ่บน้ำพริกคางกุ้ง ห้ากระปุก แถม หนึ่ง กระปุกฟรี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza ช็อป ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช